นวนิยายเสียงเรื่องเลือดแค้นสีชมพู ประพันธ์โดยเพชรดาเฟื่องอักษร บทที่ 8 หมอธีรัตน์มองหน้าสวยๆของออมทองที่นั่งอยู่ตรงหน้าด้วยแววตาคลางแคลงใจ วันนี้ออมทองมานั่งรอเขาที่ห้องพักแพทย์แต่เช้าก่อนเขาจะมาซะอีก และเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพิ่งจะมาจากบ้านตามปกติ พี่หมอคะ ออมมีเรื่องจะคุยด้วย ขอเวลา10 นาทีก็พอค่ะ หน้าของออมทองค่อนข้างซีด แต่ก็มีสีสันด้วยเครื่องสำอางที่ลงเอาไว้ค่อนข้างหนา เอาสิจ๊ะ ตามสบาย พี่มีเวลาให้คุณออมมากกว่า10 นาทีก็ได้ ออมทองมองมือตัวเอง ทั้งที่เตรียมใจมาแล้วสำหรับเรื่องนี้ แต่ก็วันๆ เพราะเธอนั้นจริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้อายสักหน่อยกับเรื่องอย่างนี้ และสำคัญที่สุด เธอเป็นผู้หญิงเสียด้วย เรื่องนี้เขาน่าจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนไม่ใช่เธอ แต่ในเมื่อรอแล้ว เขาไม่เริ่ม เธอก็คิดว่าจะเริ่มเอง ก็คุณยายบอกนี่นา ว่าสมัยนี้ไม่ใช่สมัยโบราณแล้ว จะมานั่งอายอยู่ ก็มีหวังคนอื่นฆ่าไปทานแน่ พี่หมอของเธอขี้ริ้วขี้เหร่ซะที่ไหนกัน ฐานะ รูปร่างหน้าตา สารพัดที่จะเพอร์เฟกต์ สาวที่ไหนจะไม่สนใจเขา หากรู้ว่าเขาเป็นใคร รูปหล่อ ซ้ำยังโสดอย่างนี้ เนื้อหอมจะตายไป คืออย่างนี้ค่ะพี่หมอ ออมทองพูดออกมาอย่างตัดสินใจ คือทางคุณแม่ คุณยาย ก็ถามออมทุกวัน ออมก็เลยอึดอัดใจมาก เพราะหาคำตอบไม่ได้นะคะพี่หมอ หืม ไหน คุณแม่กับคุณยายถามว่าอะไร เขามองหน้าเธอ รู้ว่าเธอหมายความอย่างไร ออมทองเป็นสาวขี้อาย เขารู้เรื่องอย่างนี้ หากไม่เก็บกดมากๆ ออมทองคงไม่มาพูดกับเขาหรอก ก็แบบว่า เมื่อไหร่เราสองคนจะทำอะไรสักที หมายถึงการหมั้นแล้วก็การแต่งงานนะคะ เมื่อวานคุณป้าก็โทรมาถามข่าว ว่าเราสองคนไปถึงไหนแล้ว ออมก็เลยต้องมาถามพี่หมอนี่แหละค่ะ คือออมอึดอัดเหมือนกันนะคะเรื่องนี้ ทั้งทางคุณป้า ทั้งทางคุณยาย คุณแม่ของออม ออมว่า เราจะเอายังไงกันก็เอาเถอะค่ะคุณหมอ หมอธีรัตน์อึ้งไปนิดนึง แววตายังคงเหมือนเดิม ไม่หวั่นไหว เขามองหน้าออมทองอย่างเห็นใจ และก็เข้าใจผู้หญิงที่นั่งตรงหน้า ชีวิตออมทองตั้งแต่รุ่นสาวไม่มีใครเลย หล่อนอยู่ในกรอบมาโดยตลอด มารดาเลี้ยงหล่อนอย่างสมัยโบราณ เขาเชื่อว่าออมทองเป็นคนดี และก็เคยคิดว่า เขาจะต้องรักออมทองได้ในวันหนึ่งข้างหน้า หากว่าเขาได้แต่งงานกับหล่อน ตามที่ผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามตั้งแต่ต้น พี่จะจัดการเรื่องนี้เองนะคุณออม ในเร็ววันนี้แหละ พี่ขอปรึกษาคุณแม่ก่อน ว่าท่านจะให้ไปหาคุณยายได้ในวันไหน เอางั้นนะจ๊ะ เสียงเขานุ่มนวลน่าฟัง คนฟังนั่งใจหวาม เมื่อรู้ว่าคำตอบนั้นเป็นอย่างนี้ ออมทองหน้าแดงระเรื่อ ยิ้มออกมาได้อย่างหน้าตาชื่นบานเลยทีเดียว ค่ะพี่หมอ ออมจะกลับไปเรียนคุณยายกับคุณแม่อย่างนี้ พี่จะกลับไปหาคุณแม่ ไปถามท่านเรื่องนี้เหมือนกัน จริงๆแล้วอ่ะ พี่ก็อยากให้เรื่องนี้มาถึงเร็วๆนะจ๊ะ แต่คิดว่าออมเองเพิ่งจะเรียนจบมาไม่นาน ทำงานเพิ่งได้2 ปี เขาพูดยิ้มยิ้ม ออมทองทำท่าจะค้อนเขา2 ปี แหมพี่หมอคะ คนอื่นเขาจบปุ๊บแต่งปั๊บก็มีนะคะ อย่างยายสวรสนั่นไง เหรอ งั้นเอางี้นะ เราแต่งงานกันเลยวันนี้ เร็วกว่าเขาด้วย โอเคไหมล่ะคุณออม ไปเข้าโบสถ์กันบ่ายนี้เลย จะได้ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก เขายื่นหน้าล้อหญิงสาวด้วยแววตาที่พราวระยับ ออมทองรีบลุกขึ้นทันที ค้อนเขาวงโต พี่หมอเนี่ย บ้าจริง ไม่เอาละ ออมไม่คุยด้วยแล้ว จะไปทำงานสักที หมอธีรัตน์มองตามออมทองออกไป ใบหน้าเขามีรอยยิ้มละไมแล้วในนาทีนั้น เขาก็เห็นเหมือนกันว่า ร่างที่เดินลับประตูไปนั้น เป็นร่างของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่ก้นบึ้งของหัวใจเขา จะนึกถึงหล่อนอยู่ตลอดเวลา สุจารี ผู้หญิงที่น่าสงสารคนนั้น ป่านนี้เธออยู่ที่ไหนนะ จะทุกข์สุขอย่างไรก็ไม่รู้ เธอคงลำบากมาก เพราะงานก็ไม่มีทำ ท้องก็ไม่มีพ่อ เขาเชื่อว่าเธอจะต้องลำบากมาก แต่เธอคงไม่มีทางที่จะปริปากออกมาให้ใครรับรู้หรอก โดยเฉพาะคนนอกอย่างเขานี่ คุณหมอคะ พยาบาลสาวนางหนึ่งเข้ามาเรียกเขา คุณหมอ มีอะไรเหรอ เขามองหน้าพยาบาลอย่างเลื่อนลอยไปแล้ว เมื่อนึกถึงผู้หญิงคนนั้นขึ้นมา เหมือนกับว่าหล่อนมานั่งอยู่ที่กลางใจเขา นั่งอย่างน่าสงสารซะด้วย กับสภาพอย่างนั้น เขาสงสารเวทนาเธอเหลือเกิน ก็คือได้เวลาตรวจคนไข้ทางด้านโน้นแล้วค่ะ คนไข้มานอนรอคุณหมอนานแล้ว เสียงพยาบาลค่อนข้างจะเกรงใจ เพราะเห็นว่าหมอที่อยู่ในสภาพนั้น ดูมันยังไงยังไงอยู่เหมือนกัน หล่อนเห็นว่าก่อนหน้านี้ ออมทองเข้ามานั่งคุยกับคุณหมอในห้อง แล้วพอออมทองออกไป หมอธีรัตน์ก็เป็นอย่างนี้ งั้นเหรอ เออนั่นสินะ ผมนี่แย่จริง เขารีบผุดลุกขึ้นจากที่นั่ง พยาบาลเรียกสติกลับคืนมาใหม่อย่างชนิดรีบด่วน เขาเป็นหมอและคนไข้ที่มาหาเหล่านั้นก็คนท้องทั้งนั้น เขาเข้าใจสภาพจิตใจคนท้องได้ดี ที่แพ้มากก็แย่หน่อย ที่ไม่แพ้เลยก็จะหงุดหงิด อย่างมากหากว่ารอหมอนานๆอย่างนี้ เร็วเข้าเถอะค่ะคุณหมอ คนไข้คนนี้แพ้มากด้วย คนไข้พิเศษของคุณหมอนะคะ พิเศษเหรอ เอ๊ะ ก็ผมไม่ได้รับใครเป็นคนไข้พิเศษมานานแล้วนี่ ทุกคนที่มาหาผมล้วนธรรมดาทั้งนั้น เพราะผมให้ความสำคัญเท่ากันหมด ไม่มีแบบเก่าอีกแล้ว เขาเดินไปจากห้องนั้น หมอธีรัตน์ กำลังนึกว่าใครนะ ที่มาอ้างว่าเป็นคนไข้พิเศษของเขานั่น เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลไม่มีระบบคนไข้พิเศษอีกแล้ว หมอทุกคนจะต้องเห็นความสำคัญของคนไข้ที่มีท้องเท่ากันหมด เอ๊ะ หรือว่าสุจารี ไม่ใช่มากกว่า เพราะสุจารีนั่นยังไม่ครบกำหนดมาตรวจท้อง ต้องอังคารหน้าถึงจะครบกำหนด เขาอย่างว่าช้าเกินไป หล่อนน่าจะมาเสียวันนี้พรุ่งนี้ แต่คนนี้หนูเห็นมีลายมือคุณพี่ออมทองกำกับไว้ว่าพิเศษค่ะ หนูจำลายมือพี่ออมเธอได้ เร็วหน่อยนะคะคุณหมอ เธอมีเลือดออกมาด้วยค่ะ เห็นว่าล้ม เพื่อนพาส่งด่วน ดีว่าคุณหมออยู่นะคะเนี่ย ล้มด้วยเหรอ เขาเผ่นไปอย่างรวดเร็ว รู้แล้วว่าคนไข้เป็นใคร เพราะคนไข้คนนี้ออมทองเขียนไว้เองว่าเป็นคนไข้พิเศษ โธ่ สุจารี ค่ะ เธอชื่อสุจารี หนูเพิ่งนึกออก นอนร้องครางเลยค่ะ เจ็บมาก เขาผลักประตูห้องตรวจฉุกเฉินเข้าไป ใจหายยังไม่เคยเป็นมาก่อนเลย สุจารีล้ม ทำไมเธอจะต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเล่า หลานของเขาอยู่ในท้องของหล่อน จะเป็นไรหรือเปล่านะ ร่างของสุจารีนอนตัวงออยู่อย่างคนที่เจ็บปวดนักหนา พยาบาลคนหนึ่งไม่ทันได้ดูว่ามีใครเข้าไป หล่อนกำลังดูคนไข้อยู่พอดี เดี๋ยวหมอก็มาน่ะ อย่าร้องนักเลยคุณ ที่เวลานี้เราร้องดีนัก เวลานั้นทำไมไม่ร้องเข้าไปล่ะ วันนา หมอธีรัตน์ตาวาวด้วยอารมณ์โกรธจัด ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เขามองหน้าพยาบาลคนนั้นอย่างไม่พอใจ และพยาบาลคนนั้นก็หน้าเผือดไป เดี๋ยวเราคงต้องคุยกันนานหน่อยนะ หมอคือ เขาไม่สนใจท่าทางของพยาบาลปากไม่ดีคนนั้น ปราดไปที่เตียง โอบไหล่สุจารีขึ้นมาอย่างอ่อนโยน และอย่างที่ไม่เคยทำกับคนไข้คนไหนมาก่อนด้วย เอาแขนทั้งสอง โอบกอดหล่อนไว้อย่างห่วงใย จารี เป็นอะไรไปเนี่ย จารี บอกหมอสิ จารีเป็นอะไร สุจารีลืมตามองหน้าเขา ใจมาตั้งเป็นกอง หล่อนล้มเมื่อก่อนหน้านี้ที่หน้าห้องน้ำในห้องพักของกมลวัน ดีว่ากมลวันยังไม่ไปทำงาน จึงพาหล่อนมาส่งที่โรงพยาบาลนี่ หล่อนปวดท้องมาก เพราะรู้สึกว่ามีเลือดออกมาทางช่องคลอด แม้จะไม่มากนัก แต่ก็น่าตกใจมาก หล่อนมาได้สักพักแล้ว ยังไม่มีหมอมาตรวจเลย มีแต่พยาบาลที่อารมณ์เสียอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ดุหล่อนตั้งหลายคำ และนี่หากว่าหล่อนมีแดงด่าตอบ หล่อนก็จะต้องด่าแน่นอน หมอ หล่อนพูดอะไรไม่ออกแล้ว ส่ายหน้าไปมา จารี ไม่ต้องเป็นห่วงนะ อยู่กับหมอแล้ว ไม่ต้องกลัวเลย หมอจะดูแลจารี จารีต้องไม่เป็นอะไรนะ หมอจะช่วยจารี เสียงเขาอ่อนโยน จนคนฟังสะท้านใจ การกระทำของเขาก็ทำให้หล่อนใจวาบหวามอย่างตื้นตัน ไม่เคยมีใครมาทำอย่างนี้กับหล่อนเลย ไม่มีจริงๆ น้ำตาหล่อนไหลรินเป็นทางยาวด้วยความตื้นตัน ทั้งเจ็บในท้องด้วย ใจหล่อนเหมือนจะขาด หล่อนไม่อยากให้ลูกสุดที่รักของหล่อนมีอันเป็นไป หมอ จารีเจ็บ อย่าให้เขาจากจารีไปนะ จารีจะอยู่โดยไม่มีลูกไม่ได้ หล่อนคร่ำครวญออกมา และแทนคำของตัวหล่อนที่หลุดออกมาในยามนี้ ทำให้หัวใจของหมอธีรัตน์อบอุ่น เขาซ่านไปทั้งหัวใจเลยทีเดียวกับคำว่าจารี จารี เขาต้องอยู่นะ เขาต้องอยู่ หลานรักของผมจะต้องอยู่ เขามองหน้าพยาบาลที่ปราดมาช่วยประคองร่างของจารี หน้าตาพยาบาลนั้นไม่ดีเลยในยามนี้ เมื่อเห็นว่าหมอธีรัตน์แสดงออกกับคนไข้คนนี้ค่อนข้างจะพิเศษ ไปเตรียมเครื่องมือนะ ด่วนที่สุดเลย ค่ะคุณหมอ หล่อนผลาไปแล้ว หมอธีรัตน์ก้มหน้ามองหน้าสุจารี เห็นเหงื่อผุดพรายเต็มใบหน้า ก็ซับให้ด้วยผ้าเช็ดหน้าของตัวเองอย่างอ่อนโยน ก่อนจะค่อยๆวางร่างของหล่อนลงดังเดิมอย่างเบามือ นอนลงก่อนนะครับ เดี๋ยวหมอจะตรวจให้ เดี๋ยวเดียวเท่านั้นนะ เสียงพยาบาลรูดม่านดังขึ้น สุจารีหลับตาลงอย่างเจ็บปวด สองมือหล่อนกุมท้องเอาไว้อย่างทนุถนอม ธีรัตน์กำลังสวมถุงมือ เมื่อเขาหันมาอีกที ก็เห็นว่าจารีกอดท้องตัวเองเอาไว้อย่างหวงแหน หล่อนเจ็บจนตัวงอ และหล่อนก็เป็นลมไปแล้ว จารี หมอ กมลวรรณกระโดดมาคว้าแขนหมอธีรัตน์ทันที ที่เขาเดินออกมาจากห้องฉุกเฉิน ที่เธอเอาสุจารีมาส่งเมื่อ 3-4 ชั่วโมงที่แล้ว เธอจำหมอได้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว และก็รู้ว่าเขาตรวจสุจารี และจัดการทุกอย่างให้อย่างพิเศษ โดยที่หล่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร อ๋อ คุณ ธีรัตน์เองก็จำกมลวรรณได้ รูปร่างหน้าตาของกมลวรรณสวยไปหมดทั้งตัวในวันนี้ หล่อนอยู่ในชุดกระโปรงสวยงาม สมฐานะบรรณาธิการหนังสือ แต่ธีรัตน์ยังไม่รู้ว่าหล่อนทำงานอะไรที่ไหน รู้แต่ว่าเป็นเพื่อนสุจารีเท่านั้นเอง จารีเป็นยังไงบ้างคะหมอ เขาปลอดภัยแล้วนะคุณ หมอยิ้มให้ฝ่ายที่กังวลใจอย่างอ่อนโยน ดีว่าคุณมาส่งเขาเร็ว ไม่งั้นก็คงแย่เหมือนกันนะครับ ดิฉันเร่งมาสุดฤทธิ์เลยค่ะ เกือบจะชนใครต่อใครไปทั้งถนน หลานดิฉัน เขารอดไหมคะคุณหมอ อย่าบอกนะคะ ว่าเจ้าตัวเล็ก หน้ากมลวรรณซีดไป เมื่อนึกถึงว่าสุจารีอาจจะแท้ง เพราะหล่อนเห็นกับตาว่ามีเลือดออกมาจากทางช่องคลอดของสุจารี เมื่อก่อนจะมาส่งที่โรงพยาบาล ปลอดภัยเหมือนกันครับ ไม่มีอะไร กระเทือนนิดหน่อยเท่านั้นเอง นอนพักสัก3 วันก็ทำอะไรได้ จะเข้าไปเยี่ยมไหมครับ หมอจะพาไป ตอนนี้หมอกำลังให้เขาย้ายไปที่ห้องพิเศษ หมอจะออกค่าห้อง ค่ารักษาให้เองนะ ทำไมล่ะคะ วัน เอ้ย ดิฉันออกเองก็ได้ค่ะ ดิฉันพอมีเงิน กมลวรรณออกจะเกรงใจเขา ที่จู่ๆจะต้องมารับผิดชอบสุจารี คุณหมอไม่ต้องมา ไม่น่าจะต้องมาลำบากด้วยเลยค่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเต็มใจมาก เขามองหน้ากมลวรรณ ดูหน้าก็พอจะเดาได้ว่า คนอย่างกมลวรรณนี่ เหมาะที่จะเป็นเพื่อนแท้ของสุจารี นิสัยใจคอ ดูหน้าก็รู้ว่าคบได้ดี เขาเบาใจไปมาก เมื่อถามต่อไปแล้วรู้ว่ากมลวรรณทำงานที่ไหน และก็คิดจะเอาสุจารีไปทำงานที่นั่น ไม่ทราบว่าจะไปทำงานได้ไหมคะคุณหมอ งานที่กองนั่นก็ไม่หนักหนาหรอกค่ะ สบายๆ เงินเดือนก็พอสมควร จารีเขาต้องส่งทางบ้าน น้องเขาหลายคน ตกงานนานๆไม่ไหวแน่ค่ะ เพราะทางบ้านเขากินกันทุกวัน งานอะไรก็ต้องให้เขาทำไปก่อน ครับ ผมเห็นด้วย ผมอยากจะขอที่อยู่จากคุณ เผื่อว่าผมจะแวะผ่านไปดูแลเขาบ้าง อย่าเข้าใจผมผิดนะครับ เพียงแต่ว่า ผมห่วงเขามากกว่าคนไข้คนอื่น ก็เพราะประวัติเขาน่าสงสาร ผมจะดูแลเขาจนกว่าจะคลอด อย่างน้อย เขาก็จะอุ่นใจว่ามีหมอดูแลเขาอยู่ ไม่โดดเดี่ยวอ้างว้างจนเกินไป นอกจากคุณก็มีผม แล้วก็คุณออมทอง พยาบาลอีกคนหนึ่งนะครับ เข้าใจนะ กมลวรรณพยักหน้า หล่อนยินดีให้ที่อยู่แก่เขาไปอย่างไม่อิดเอื้อน หล่อนคิดว่าดีซะอีก ถึงแม้จะท้องไม่มีพ่ออย่างนั้น ก็ยังมีคนระดับหมอสนใจใยดีที่จะดูแล ไม่แน่นะ หมออาจจะตกหลุมรักยายจารีก็ได้ อนาคตข้างหน้าใครจะคาดเดาเอาได้ล่ะ หมอธีรัตน์รับนามบัตรมาจากกมลวรรณ เขาเก็บเอาไว้อย่างดีทีเดียวเมื่อรับมา แล้วก็ไม่พ้นสายตาของพยาบาลคนที่ดุสุจารี พยาบาลวรรณา หล่อนเม้มปาก เรื่องนี้หล่อนจะต้องรายงานพี่ออมทอง หมอธีรัตน์มีอะไรแปลกๆ ตั้งแต่คนไข้รายที่ชื่อสุจารีนั่นแล้ว แล้วนี่เพื่อนคนไข้อีก มันยังไงกันแน่ วรรณาเดินไปจากตรงนั้น หล่อนเดินตามหาออมทองจนพบ พี่ออม ขอเวลาหน่อยเถอะค่ะ ออมทองหันมาขมวดคิ้ว เมื่อเห็นว่าเป็นใคร มีอะไรเหรอจ้าวัน แล้วนี่งานไม่มีหรอกเหรอ ออมทองนั่งทำประวัติของคนไข้อยู่คนเดียวที่เคาน์เตอร์ หันมาถามเมื่อเห็นวรรณา ที่ห้องฉุกเฉินไม่มีคนไข้ละสิเนี่ย พี่ออม เมื่อกี้นะคะ หมอธีรัตน์อะค่ะ หมอธีรัตน์คนดีของพี่น่ะ ทำไมเหรอ ออมทองขมวดคิ้ว ใจพุ่งวาบ จากนั้นก็ปกติ หญิงสาวเพิ่งจะมาจากเขาได้ไม่ถึง4 ชั่วโมงเลย และก็ตั้งใจว่าจะไปทานข้าวด้วยกันตามปกติ เดี๋ยวเขาก็มาที่ตึกนี้ ตึกสูติกรรม2ที่หล่อนนั่งเข้าเวรอยู่นี่ เมื่อตอนเช้ามีคนไข้คนหนึ่งมาที่ห้องฉุกเฉินค่ะ หมอธีรัตน์โอเขาน่าดูเลยค่ะ ประคองมาก่อนเลยนะคะเนี่ย หนูบอกแล้ว อย่าไปว่าเขานะคะ อย่าบอกว่าหนูมาพูดนะ ออมทองขมวดคิ้วอีก ใจหวั่นไปเหมือนกัน เมื่อได้ยินวรรณาพูดอย่างนั้น หมอจะทำกับคนไข้อย่างนั้นได้อย่างไร มันผิดระเบียบอย่างแรง คนไข้ท้องหรือเปล่า เธอถามเสียงสั่นเลยทีเดียว วางปากกาลงค่อนข้างเสียงดังอีกด้วย ก็ทั้งๆที่ยังไม่รู้เรื่องราว ว่ามันเป็นไปเป็นมาอย่างไรนั่นแหละ ค่ะ ท้อง เธอชื่อ สุจารีค่ะ สุจารีนะลำปาง หนูอ่านชื่อ ไม่ทันที่วรรณาจะพูดอะไรไปมากกว่านั้น ออมทองก็ผวาลุกจากที่นั่ง จารี จารีเป็นอะไรนะวัน วันว่าชักจะยังไงยังไงซะแล้ว เมื่อเห็นท่าทางของพยาบาลรุ่นพี่ คือล้มค่ะ ล้มในห้องน้ำ มีเลือดไหลออกมาทางช่องคลอด คุณพระ จารี แล้วนี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าวันนา ไม่ทันได้คำตอบจากวันนา ร่างของออมทองก็ปราดออกไปซะแล้วจากตรงนั้น วันนามองตามไปอย่างไม่เข้าใจ หน้าหล่อนเผือดลงไปมากกว่าเก่า เมื่อนึกได้ว่าตัวเองอาจจะคิดมากไป เขาอาจจะเป็นญาติกันก็ได้ แล้ววันนาก็ร้องเฮ้อออกมาดังๆ ก่อนจะเดินกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างใจที่ไม่สบายเลย ออมทองเดินมาที่ห้องพิเศษที่ว่านั่น เมื่อถามไถ่มาได้ความแล้ว ว่าสุจารีย้ายมาที่ห้องนี้ หล่อนเห็นกมลวันนั่งอยู่หน้าเตียง ที่มีร่างของสุจารี นอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียงคนไข้ ส่วนหมอธีรัตน์นั้น ยืนอ่านอะไรบางอย่างอยู่ที่โต๊ะเล็ก ซึ่งเอาไว้สำหรับวางยาและสิ่งของต่างๆของคนไข้ อ๋อ คุณออม เข้ามาสิ เข้ามา จารีเขาล้ม ยังไม่รู้สึกตัวเลย จารี แล้ว ใจหล่อนหาย เมื่อเห็นหน้าสุจารีซีดเผือดอย่างนั้น ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมคะพี่หมอ หลานในท้อง หมอธีรัตน์เดินมาหาออมทอง ดึงมาจนใกล้เตียง กระซิบว่า หลานเราปลอดภัยนะจ๊ะ ไม่เป็นอะไรเลยจ้ะ แต่แม่ยังไม่ฟื้น เพราะอ่อนเพลียมาก กมลวรรณมองหน้าหมอธีรัตน์กับหน้าของออมทองสลับกันไปมา สองคนนี้เขาคงรักกันน่าดูเลย ดูสิ จับมือถือแขนกันด้วยอย่างนี้ จะกล้าคิดอะไรต่อได้เรา จารีเอ้ย โธ่ และไปทำอีท่าไหนเนาะน้องเอ้ย ถึงได้เป็นแบบเนี้ย ออมทองค่อยๆจับมือเย็นซีดของสุจารี ข้างที่ไม่ติดเข็มน้ำเกลือมาบีบเบาๆอย่างเวทนา ดีนะเนี่ย ที่ลูกในท้องไม่เป็นอะไรอ่ะ เขาชอบทำนั่นทำนี่นะคะคุณพยาบาล วันๆเดี๋ยวก็ล้างนั่นขัดนี่ ห้องน้ำนั่นก็ล้างได้ทุกวัน ไม่รู้จะล้างไปทำไมกันนักหนา ว่าอะไรก็ไม่ฟังนะคะ กมลวรรณบอกเล่าให้คนทั้งสองฟัง วันนี้ว่าจะไปทำงานวันแรกเชียวนะคะ เลยไม่ได้ไปเลย เมื่อวานนี้ก็ว่าจะพาไป อ้าว ก็ไปไม่ไหว อาเจียนตั้งแต่เช้า ทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่มีแรง ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงอะค่ะ นี่กะว่าจะให้ไปพักก่อนสัก 3-4 วัน แล้วค่อยออก อย่าเพิ่งเลยค่ะ ยิ่งล้มมาอย่างนี้คงต้องพักมากหน่อย ค่ะ ดิฉันก็ว่าอย่างนั้น เห็นทีจะไม่ให้ไปทำงานหรอก นอนจนกว่าจะหายแพ้นั่นแหละ กมลวรรณมองหน้าเพื่อนอย่างสงสาร สุจารีค่อยๆลืมตาขึ้นมาในเวลาต่อมา หมอรีบจับแขนข้างที่ให้น้ำเกลือเอาไว้ เพราะเธอทำท่าจะไขว่คว้าหาอะไรสักอย่างหนึ่งในทันทีที่ลืมตา จารี ปลอดภัยแล้วนะ ออมทองก้มหน้าลงไปหา แววตาอาทรห่วงใยเป็นอย่างมาก ไม่เป็นไรแล้วจ้ะ ปลอดภัยแล้ว คุณพี่ คุณหมอ ใจสุจารีหายวาบ เมื่อนึกถึงว่ามานอนทำไมที่บนเตียงนี้ หล่อนจำได้ว่ามาที่โรงพยาบาลทำไม มือขวาหล่อนปราดมารูปที่ท้อง อย่างตกใจ คุณหมอ ลูกฉัน หล่อนกรีดเสียงออกมา ทำท่าจะสะบัดมือซ้ายที่ให้น้ำเกลืออยู่ออก แต่หมอแข็งแรงกว่ามาก เขารู้ว่าเธอเข้าใจว่าตัวเองแทงลูกไปซะแล้ว ไม่เป็นไรนะ เขายังอยู่ เขายังเป็นลูกสุจารีอยู่ อย่าตกใจ เขาไม่ได้แท้ง สุจารีหยุดดิ้นรน หน้ามีรอยยิ้มทั้งที่ซีดเผือด โธ่ลูกแม่ คราวนี้แม่จะไม่ทำอะไรเลย แม่กลัวลูกจากแม่ไปจะตายแล้วลูกเอ้ย หล่อนลูบคลำท้องตัวเองอย่างแสนรัก แววตาถ่ายทอดความรู้สึกที่ห่วงใย และหวงแหนต่อชีวิตน้อยๆ ที่ปฏิสนธิอยู่ในท้องของเธอ ทุกคนในห้องนั้นต่างสะเทือนใจวูบ โดยเฉพาะหมอธีรัตน์ เขาเม้มปากแล้วกัดริมฝีปากล่างจนเจ็บ เมื่อนึกถึงน้องชาย นึกถึงคำพูดของกัสมา เขาไม่ต้องการลูก ที่สุจารีหายไป เขากังวลจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะกลัวว่าเธอจะไม่เอาเด็กออก ไอ้คนเลว นอนพักก่อนนะจารี กมลวรรณมองหน้าเพื่อน เราดีใจนะที่เธอปลอดภัย เธอนอนที่นี่นะ เราต้องเข้าออฟฟิศก่อน แล้วเย็นๆจะมานอนเป็นเพื่อน จนกว่าหมอจะสั่งให้ออกโรงพยาบาลนะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณวัน ออมทองมองหน้ากมลวรรณอย่างเป็นมิตร ดิฉันจะดูแลเธอเอง คุณไปทำงานได้ โดยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ และคุณพยาบาล ดิฉันดีใจที่พบหมอที่ดี และพยาบาลที่ดีอย่างนี้ ตามโรงพยาบาลของรัฐ เห็นทีจะต้องเขียนถึงบ้างกระมังคะ กมลวรรณมองหน้าคนทั้งสองอย่างเป็นมิตรเช่นเดียวกัน แววตาของคนทั้งหมดใสกระจ่าง รวมทั้งแววตาของคนป่วยที่นอนอยู่ด้วย เราทำตามหน้าที่แล้วก็ด้วยน้ำใจไมตรีที่ดีค่ะ ออมทองเมื่อถูกชมก็เก้อเขินไปเหมือนกัน หล่อนรู้อยู่แล้วว่า กมลวรรณเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์สตรี ฉบับที่เพื่อนๆพยาบาลชอบหาซื้อมาอ่านกันเพราะถูกใจ ต่อไปนี้ ดิฉันก็เห็นจะเป็นแฟนหนังสือผู้หญิงประจำวันซะแล้วล่ะค่ะ โอ๊ย ไม่ต้องเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อเลย ดิฉันจะส่งมาเป็นอภินันทนาการคุณเอง นับตั้งแต่ฉบับนี้เป็นต้นไป ตกลงนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อให้เมื่อยเลยค่ะ เพราะแถวเนี้ย หาหนังสือของดิฉันยากมาก เนื่องจากพอวางปุ๊บก็หมดปั๊บเลย หาซื้อยากมากค่ะ จริงๆนะคะ กมลวรรณคุยออกมาอย่างหน้าตาเฉย และเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นทั้งห้องกับคำพูดเล่นๆของกมลวรรณ จบบทที่ 9